เอฟ ซี แห่สมัครเป็นสะใภ้เจ๊กุ้งรัวๆหลังเห็นภาพนี้ของเกรทวรินทร ทั้งหล่อทั้งรวยโปรไฟล์ดีๆก็ต้องนึกถึงพระเอกมาดเท่เกรทวรินทรติดหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าธุรกิจที่บ้านของหนุ่มเกรทนั้นเปิดร้านทอง แต่เห็น perfect ขนาดนี้ทำไมถึงโสดสนิทหนึ่งเดียวในแก๊งคนดีที่ไหน ถึงขั้นเจ๊กุ้งเจ้าของร้านทองชื่อดัง ประกาศตามหาลูกสะใภ้พร้อมแถมทองให้เซ็ตใหญ่อีกด้วย ล่าสุดหนุ่มเกรทที่ว่างจากงานก็กลับไปหาครอบครัวพร้อมแชร์ภาพคู่กับเจ๊กุ้งคุณแม่คนสวยกับแคปชั่นสุดกวนว่าแวะมาบอกรักแม่สักนิดนึง แฮชแท็กรหัสเซฟอะไรครับ งานนี้มีบรรดาแฟนคลับไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย เช่น สวัสดีค่ะแม่กุ้ง อิจฉาคนได้เป็นสะใภ้ร้านทองจังค่ะ สมัครเป็นลูกสะใภ้ค่ะ ถ้าหนูบอกจะรัก พี่เกรทหนูต้องทักไลน์ไปซื้อทองใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า